ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมายที่รอ
สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่ค่ะ ชุติวันยศไกล พี่ตามคนแรกของลี่ในการเป็นเช็คอินคือพี่เมียวพารัตค่ะ พี่เหมียวเป็นคนที่มี energy มีพลังงานสูงมาก พี่เหมียวจะสอนเสมอว่าเราจะต้องรู้ให้เยอะหาข้อมูลให้มากนะคะ เราจะมั่นใจเวลาที่เราต้องลงเคาน์เตอร์ไปแก้ปัญหาให้ผู้โดยสาร พอตอนที่ลี่ได้มีโอกาสเป็นพี่ตามเป็นเทรนเนอร์ลี่จะบอกกับน้องๆของลี่เสมอเลยว่า ยิ่งเรารู้เยอะ เราจะยิ่งมีความมั่นใจ เวลาลงเคาน์เตอร์ เราจะไปแก้ปัญหาหน้างานได้อย่างมั่นใจค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
เราด้วยกัน
สวัสดีค่ะ แอมอันธิกานะคะ ทำงานเป็นเช็คอินมา 13 ปีค่ะเข้ามาทำงานเป็น DOE 30 October 2007 นะคะที่มาทำงานมีพี่ตามเป็นพี่เล็กพิรภาค่ะ ใจดีมากค่ะ นอกจากจะสอนงานเช็คอินที่ดีเยี่ยมแล้ว ยังจะสอน attitude แล้วก็ทัศนคติในการดูแลผู้โดยสาร แล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารจนทุกวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ตอนความตื่นเต้นในการทำงานนะคะ วันแรกที่ปล่อยอยู่ทรานสิตผู้โดยเยอะมากตื่นเต้นมากแต่พี่ตามสอนเรามาดีเราก็สู้ค่ะ
ยังมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกมากมายที่รอให้เราเข้าไปใกล้
สวัสดีค่ะชื่อแอมมี่นะคะ ทำงานกับการบินไทยมาเกือบ 13 ปีแล้วค่ะ เป็นน้องตามพี่หญิงศิยาภาค่ะ พี่หญิงศิยาภาเป็นคนที่ใจดี แล้วก็มีเมตตากับเรามาก ทำให้เราส่งต่อความใจดีแบบเนี้ยไปให้น้องตามของเราคนต่อๆไปค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้การเรียนรู้ที่ดีกับเราตลอดมาค่ะ
ฉันสัมผัสใจของเธอและเชื่อมใจเราด้วยกัน
สวัสดีค่ะ หน่อยบุญญาพรนราปัญญากุลค่ะ 41487 นะคะ ทำงานตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาปี 2007 ค่ะ มีพี่ตามคือพี่อุอภิญญานะคะ แล้วก็มีน้องตามมาหลายรุ่นหลายปีมาก แล้วก็ตอนนี้นะคะทำงานอยู่ออฟฟิศค่ะ พอดีมีน้องอยู่ เต็มใจช่วยเหลือ แล้วก็รู้สึกดีที่ทำงานกับบริษัทการบินไทยนะคะ ยินดีกับทุกกิจกรรมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเลย
ณัฐรินทร์ พุทธิชัยนันท์ค่ะ เข้ามาการบินไทยปีแรก 2006 เป็นรุ่นดอนเมืองรุ่นสุดท้าย มีพี่ตามคนแรกคือพี่ฮาชมัยพร เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ต่อมาได้เป็นมอนิเตอร์ มีพี่เล็กรุ่งทิพย์ เป็นผู้หญิงเก่ง มีความสามารถ มองโลกในแง่ดี เป็นพี่ตาม อยากจะบอกพี่ทุกคนน้องๆทุกคนว่า วิกฤตครั้งนี้เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
แต่ไม่ว่าที่ใด ที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทาง
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนะคะ ก็ทำงานอยู่เช็คอินมาเข้าปีที่ 14 แล้วค่ะ ก็ได้มีโอกาส ช่วยเลือกพี่เทรนเนอร์ให้กับน้องๆที่เข้ามาทำงานใหม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดูจากบุคลิกภายนอก ที่คาดว่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ สุดท้ายพอเวลาผ่านไปเขาก็ เข้ากันได้ดีจริงๆ อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็เป็น วัฒนธรรมที่น่ารักน่ารักของพวกเรา อย่างหนึ่งค่ะ
เวลา อาจจะเปลี่ยนผัน
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ดอกกล้วยไม้เป็นตัวแทนของพวกเราชาวการบินไทย เพราะดอกกล้วยไม้มีสีสันที่สวยงามปรับตัวได้ในทุกสภาพอากาศ พวกเราจะจับมือกันและสู้ไปด้วยกันก้าวเดินไปข้างหน้าไปด้วยกันค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนเลย รักคุณเท่าฟ้า